โอ้ช่างเป็นบรรยากาศอะไรที่สดชื่นแล้วก็สวยงามมากเลยนะครับท่านผู้ชม เอาแล้วครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เรามากันอยู่ในเกม People's Playground กันอีกรอบนะครับผม นี่ไม่ใช่ People Playground ครับ นี่คือ Teardown นะครับผมเกมนี้ก็เป็นเกมทำลายฟิสิกส์หรือว่าทรัพย์สินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถหรือว่าอะไรก็ตามนะครับผม ก็คือมันจะเป็นระบบฟิสิกส์อะไรที่สมจริงมากเลยนะผมอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้าท่านผู้ชมชอบ People Playground ท่านผู้ชมก็น่าจะชอบเกมนี้นะครับผม ต้นไม้ยังทำลายได้เลยนะผม เห็นไหมท่านผู้ชมโอ้โหทำคือมันทำลายได้ทุกอย่างอะท่านผู้ชม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลงไปชั้นแรกกันดีกว่าครับผมว่าบ้านหลังนี้เนี่ยจะมีอะไรให้เราทำลายบ้างครับผมเฮ้ยเสียงอะไรน่ะ เอ่อเอาเป็นว่าช่างมันเถอะครับเกมนี้เกมเอ้ย เสียงอะไรเนี่ยรู้สึกไม่ดีครับผมเอาปืนมาป้องกันพวกเรากันก่อนดีกว่านะผมก่อนนะเกมนี้ก็มีระบบง่ายๆนะผมเราสามารถคลิกขวาเพื่อเปิดสิ่งของอะไรต่างๆได้นะผม เช่นประตูนะผมเปิดประตูนะผมอ่าเปิดแบบผู้ดีปิดประตูอย่างผู้ดีนะผมอ่า เข้าบ้านดีกว่านะผมเอาเอ้ยเอาเอาประตูเข้าไม่ได้เอาเอาโอ้ยถ้าเข้าไม่ได้งั้น โอ้โหมีเสียงติ้งเหมือนในชีวิตจริงด้วยนะผม ก็ท่านผู้ชมน่าจะเห็นศักยภาพของเกมนี้แล้วนะครับผมไอ้ตู้เสื้อผ้าเปิดได้ไหมเฮ้ยเปิดได้โอ้โหเอาแต่มีตู้เสื้อผ้าซะใหญ่เสื้อไม่แค่ไม่กี่ตัวก็คลิกขวาปืนนี้ก็มี Iron Sight แบบนี้ด้วยนะผมไม่คิดว่าเกมนี้จะใส่ใจรายละเอียดอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้นะครับผม นี่มันอะไรเนี่ยโอ้โหเฮ้ยนี่มันขวดน้ำหรืออะไรเนี่ย ขวดน้ำหรืออะไรก็ไม่รู้นะผมเออนะผมต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ ที่นี่มันเงียบๆเนาะเหมือนมีความรู้สึกว่าอยู่ใน backroom อะไรเลย เอาเป็นว่าเราเอา เอ เค สี่สิบเจ็ด ออกมาป้องกันตัวพวกเรากันดีกว่านะครับผมออกไปดูหน้าบ้านกันดีกว่าท่านผู้ชม เอายิงขนาดนี้ยังจะติดอีก <laughs> สงสัยยิงรูไม่ใหญ่พอนะผมนี่ก็คือบ้านนะผมโอ้โห บ้านหลังนี้เป็นบ้านอะไรที่สวยงามมากเลยนะผมไม่อยากทำลายเลยนะผมบ้านหลังนี้มันสวยงามเกินไปที่ผมจะทำลายมันได้นะผมโอ้โหผมอยากมีบ้านหลังนี้ในชีวิตจริงมากเลยนะผม <laughs> อ่ะต่อไปผม อาร์ พี จี เลยนะผมเข้าสู่เนื้อหาเลยนะผมสาม สอง หนึ่ง โอ้โห ก็ท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมคิดจะเล่นเกมนี้ก็ ระวังบ้านของท่านผู้ชมไฟไหม้ด้วยนะผมเพราะเกมนี้ก็น่าจะกินสเปคคอมพิวเตอร์อยู่มากเลยนะครับผมตอนผมเล่นเนี่ยบางทีผมก็รู้สึกว่าได้กลิ่นไม่ไหม้ออกมาจากคอมพิวเตอร์ผมด้วยนะผมหรือผมอาจจะคิดไปเองก็ได้นะผม ต่อไปผมสกายี่สิบนะผมคลิกขวามีปะโอ้ <laughs> ทำไมเป้าเขาทำไม่เต็มจอครับผม ทำไมเขาทำเป้าไม่เต็มจอเนี่ย โอ้โหระบบฟิสิกส์ที่สมจริงครับผม อ่ะ Dual Berettas นะผม เออสมจริงเนาะ ต่อไปจะมีอะไรให้ผม โอ้โหโอ้โห ผมคิดว่าถ้าเกิดผมยิงอันนี้เนี่ย บ้านน่าจะแบบ บ้านน่าจะพังเลยครับผม อ้าวทำไมมันยิงแค่อันเดียวอะถ้าเกิดคลิกขวา อ๋อ โอเค งั้นต้องคลิกสองเมาส์พร้อมกันนะผม ทั้งเมาส์ซ้ายแล้วก็เมาส์ขวา โอ้โห โอเค นี่น่าจะเป็นเกมโปรดเกมที่สองนอกจาก People Playground แล้วนะครับผม ปลาโลมาแล้วผม อ่ะ เราเอาปลาโลมาไปอยู่ในน้ำดีกว่านะผมฟืบชุ่ม ว้าว โอ้โห ระบบน้ำมันก็สมจริงมากเลยนะเนี่ย ดูซิจะมีอะไรให้ผมเล่นอีกนะผม เอส จี ห้าห้าสาม อ๋อ เป็นปืนใน Counter Strike นะผม minigun นะผม โอ้ย สงสัยเกมนี้อยากให้ผมทำลายบ้านนะผม เพราะว่าตอนแรกมันมีแค่ไอ้นี่นะผม ตอนแรกมันเป็น Dual Minigun แล้วต่อไปถึงจะเป็น minigun นะผม ต่อไป Black Hole นะผม หลุมดำนะผม มันจะเป็นยังไงนะผม อ้าว หลุม หลุม เอ้ย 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 เฮ้ย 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 มันเริ่มดูดอะไรทุกอย่างแล้ว มันจะดูดทุกอย่างเข้าไปใน Back Room นะผม โอ้ย มันดูเหมือนแรงโน้มถ่วงมันจะค่อยๆเพิ่มแรงขึ้นเรื่อยๆนะผม โอ้โห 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 โอเคนะผม คอมผมก็ค่อยๆลด frame rate ขึ้นเรื่อยนะผม โอ้โห โอเค เริ่มไม่ดีแล้ว frame rate จากเมื่อกี้ยี่สิบ ตอนนี้เหลือสิบหกแล้ว เอา เอาสิบห้า โอเค โอเค เริ่มไม่ดีแล้วผม เราจะเอา black hole นี้ออกไปยังไงเนี่ย เออ ดูเหมือนมันก็ไม่ค่อยแรงอะไรมากครับผม เออ อ่า ถ้าเกิดผมปาไปอีกเยอะๆ จะเกิดอะไรขึ้นนะผม ฟืบ โอเค รวมพลัง black hole นะผม ดูซิมันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะผม ดูเหมือนจะไม่เกิดอะไรขึ้นแล้วนะผม เอ้ย เอ้ย โอเคผม โอเค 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 บ้านเริ่มค่อยๆหายไปเป็นชิ้นส่วนนะผม เอา เอาหน้าต่างนะผม โอเค โอเค มันเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆนะผม ดูเหมือน black hole มันก็ไม่ได้แรงอะไรมากผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอ restart map นะครับผม restart map เรียบร้อย มาพร้อมกับบ้านหลังใหม่อีกรอบนะครับผม อันนี้อะไรเนี่ย Dragon Ball เหรอ โอ้โห โอเค Dragon Ball ชัวร์ๆนะผม โอ้โห โอ้สงสารบ้านหลังนี้อ่าในเมื่อผมทำมาขนาดนี้แล้ว เอ็ม สองสี่เก้า โอ้โห อะไร Holy Grenade ระเบิดพระเจ้านะผมเป็นไงนะผมเอ้ยระเบิดพระเจ้าไปไหนแล้ว เอาระเบิดพระเจ้านะผม เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอโอเคไม่ค่อยฮาเลลูยามากเท่าไหร่นะผม <laughs> อันตรายผม อันนี้อะไร Dragon Slayer นะผมลองซิมันคืออะไรเนี่ย โอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ยอะไรอะไรอะไรเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย เอ่อมันคือดาบเหรอดาบอะไรมันจะแรงขนาดนี้ Light Katana Lightsaber อุ้ย อุ้ยโอ้โหมันสามารถพังได้ทุกอย่างเลยเนี่ยเนื้อท่านผู้ชมเราจะตัดบ้านนะผมฟืบอ้าว โอ้โหดูสิครับท่านผู้ชมสามารถตัดได้ทุกอย่างนะผม
Are you sure about that?
มันบอกไปเอ่อ attack drone นะผมมันคืออะไรผมอ๋อเป็น drone นะผมวันนี้จะมารีวิวบ้านนะผมอ่าผมจะกดถ่ายรูปบ้านนะผม เอ้ยเอ้ยเอ้ยผิดปุ่มนะผม <laughs> ไม่ใช่โดรน GoPro นะผมมันคือโดรนทำลายบ้านนะผม โอ้โหบ้านหลังนี้สงสารบ้านหลังนี้มากครับผม โอ้โหดูครับโดรน โดรนทำหน้าที่ได้ดีมากครับผม อือหือต่อไปบัชบัชอะไรเนี่ยเอาอ่านไหมบัชเนี่ยอ่านอะไรก็ไม่รู้โอ้โห
Nice.
เออผมคิดว่ามันเป็นค้อนปกตินะแต่ว่าไม่คิดว่ามันเนี่ยจะทุบแล้วระเบิดนะผมลองใหม่ดีกว่าโอ้ย คลิกขวาก็ระเบิดได้เหมือนกันเหรอเนี่ย เออเดี๋ยวผมลองคลิกขวาผมโอ้โห อ๋อน่าจะเป็นค้อนทอนะผม โอ้โหเอาปลดล็อก achievement เลยผม wasn't me ผมไม่ใช่ความผิดผมด้วยผม <laughs> โอ้ท่านผู้ชมดูระบบฟิสิกส์สิครับดูไฟที่มันห้อยแบบนี้สิครับโอ้โหช่างเป็นอะไรที่สมจริงมากเลยนะผม โอ้โห คือมันทำลายได้ทุกอย่างครับผมท่านผู้ชมพื้นก็สามารถทำลายได้นะท่านผู้ชม พื้นก็สามารถพังได้ครับท่านผู้ชมคือเกมนี้สามารถพังได้ทุกอย่างเลยนะครับผมสำหรับเกม Teardown อันนี้นะครับผม Scorpion นะผมว่าเฮ้ยไอเนี่ยจาก Mortal Kombat Scorpion เฮ้ย ตามผม ดึง Get over here เฮ้ย Get over here เอ ดับเบิลยู พี นะผมโอ้เป้า เป้าไม่เต็มจอยครับ โอ้โห โอ้โห ถ้าท่านผู้ชมชอบเกม People Playground เกมนี้ท่านผู้ชมก็น่าจะชอบผม เอ็ม จี แอล นะผม Grenade Launcher จุง โอ้โหคลิกขวาเพื่อทำการระเบิดเหมือนใน Team Fortress ทูเลยผมเหมือน Demo Man นะผม เหมือนอารมณ์เหมือนบ้านจอห์นวิกเลยเนาะ <laughs> เราทำลายบ้านเขาไม่ได้ผมแต่ตอนนี้เขาไม่อยู่ผมทำลายไปก็ไม่เป็นไรผม เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ครับผม อ๋อไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะผม ไม่ค่อยแรงอะไรมากครับผมต่อไปผม charge shotgun นะผมปืนลูกซองชาร์จนะผม ฟืบชาร์จถึงโอเคชาร์จเต็มเก้าร้อยแล้วโอ้ โอ้โห โอ้โหโคตรแรงเสียงอะไรเนี่ยท่านผู้ชมได้ยินไหม มึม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 มันคือเสียงอะไรเนี่ย โอเคเสียงมันอ๋อเสียงมันมาจากอันนี้เหรอมันคืออะไรเนี่ยดังเนาะ โอ้โหเสียงอะไร อันนี้ผมไม่รู้ว่าออกไปว่ะน่ากลัวเหมือนเสียงอะไรใน Backroom เลยออกไปเนาะออกไปออกไป อ่ะ อันสุดท้ายผม exploding star นะผม ดาวระเบิดนะผมฟื้มมันคืออะไรนะผม อ้าว อ้าวโอ๊ยโอ้ เหมือนไอเนี่ยเอ่อที่นินจาเขาใช้ชริเกนนะแต่ว่ามันระเบิดได้นะผมฟึบฟึบฟึบโอ้โห ระเบิดไปแล้วปึ๊บตึ๊ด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  Oh my gosh ก็เกมนี้ก็ยังมีระบบแคมเปญด้วยนะผม แต่ครั้งนี้ผมได้ลองนำเกมนี้มาเพื่อสาธิตระบบฟิสิกส์ให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะผม ตอนต่อไปผมจะลองเล่นแคมเปญดูนะครับผม หรือว่าภารกิจที่เกมนี้ให้มานะครับผม ผมอยากรู้ทำไมข้างหลังบ้านหลังนี้ทำไมมัน อะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่ใช่ความผิดผมเลยนะผมครับผมไม่ได้ทำนะครับผม ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปเอ่อ teardown ในวันนี้ผมก็ถ้าใครอยากให้ทำอีกก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด subscribe ด้วยครับผมแล้วก็เราเนี่ยจะมาทำลายบ้านหลังนี้กันใหม่ในคลิปหน้าครับผมแล้วก็เราเนี่ยจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ Jesus Christ frame rate <laughs> ก็ขอบคุณที่ดูถึงจุดนี้นะครับผม